โอเคครับ ตัวนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊กของ เอช พี นะครับ
ฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์เกี่ยวฮาร์ดดิสก์
ตัวนี้
ไปช้าเหลือเกิน
เออเออเออนะบางนี่นก
อะไร
อืมเออนี่ เอช พี นะครับ โมเดล สิบห้า ดี เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง หก ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับช่องระบายลมด้านหลังนะครับ เป็น body body นี้เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกจอ สิบห้า นิ้วนะครับ ก็มาดูด้านข้างก็จะมี ยู เอส บี มีสายแลน มีที่ชาร์จนะครับ มี ยู เอส บี มี เอช ดี เอ็ม ไอ
สิ่ง
มี มีสอง แล้วก็มีแจ็คหูฟัง สามจุดห้า นิ้วนะครับ
ครับ รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้อาการ
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมขอรีวิวแป๊บนึงนะตรงนี้ก่อน
ครับ สิ่งที่ทำ
ตรงนี้ครับก็มีตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ
อืม
แล้วก็มี ยู เอส บี มี ซี ดี รอม นะ แล้วก็ตัวนี้มี status ไฟนะครับ นี่นะครับ ก็บางในระดับหนึ่งนะครับ body สีเงินนะครับ นี้อาการเป็นไงครับตัวนี้ครับ
ลูกค้าบอกว่าเครื่องช้าครับ
เครื่องช้าเอาโอเคครับ
ใช่ใช่เครื่องช้าครับ
นี่จอ สิบสี่ นิ้ว คีย์บอร์ด full size นะ โอเค ลองดูหน่อยครับว่ามีอะไรครับ
เครื่องช้านี่ครับ คลิกอะไรก็หมุนติ้วติ้วตัวนี้บวมด้วยนะครับ แบตบวมเห็นไหมเนี่ย
โอ้ บวมจริงนะครับนี่นะ เห็นไหม มันปูดออกมาเลย
อืมโปรด
ปูดออกมานะ
ตัวนี้คลิกอะไรไม่ได้เลยครับเห็นไหม
โอ้ยอืม
ได้เลยครับ
ครับ
คลิกไม่ได้
กรุณาเอาอันนี้ออกได้ไหมครับ ผมไม่อยากเห็นเขา
<laughs> เดี๋ยวผมจะใส่รหัสเข้าไปครับ
ครับ ใส่ลายก่อนนะฮะ ช้านะ
นะครับ
นี่ครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าของ เอช พี นะครับ กระเป๋าหนาอยู่นะ กระเป๋าดีอยู่นะครับ หนาใช้ได้เลยอ่ะ
ฮาร์ดดิสก์วิ่งลอยนะครับนะฮาร์ดดิสก์วิ่งลอ้ย
โอ ตัวนี้ครับ
ครับ
memory ก็เต็มนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็วิ่งร้อยนะครับ
อืม
คือมองไม่เห็นเลยว่ามีคลื่นนะเนี่ย
อืม
นะครับ ตัวนี้ สี่ core แปด thread นะ ซี พี ยู จอมันจอธรรมดานะครับเนี่ย มองด้านซ้ายก็มืดๆนะครับเห็นไหมครับ
อ่า
นี้ให้เขาซื้อซื้อใหม่ใช่ไหม ไม่ใช่แก้
ก็วิธีแก้ก็เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ใหม่ครับ
แล้วก็เนี่ย แบตอะ
ส่วนแบตเนี่ยก็ต้อง
เปลี่ยนใหม่ไหม
ปรึกษาลูกค้าครับว่าเขาจะเปลี่ยนไหมเพราะว่าอาการมันบวมแล้วครับ
บอกเลย เปลี่ยนใหม่ได้ทำอีกเนาะ
ครับ นะครับ ต้องต้องถามลูกค้าก่อนครับ
ต้องถาม ครับ ตัวนี้คือ ลำโพงนะครับ
ใช่ใช่
ปุ่มเปิดนะครับปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ
อืม
ปุ่มเปิด นี่สติกเกอร์นะครับมีทั้ง ไอ ห้า เจน แปด
อืม
NVIDIA ครับ ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ่อผมอยากดูอะแดปเตอร์เขาอยู่ไหนเนาะ
เตอร์นะครับ
ก็ดูดูนะ
เตอร์ อันนี้อะไรหนอ อันนี้อะไรนะ
แว่นตา
อ๋อหูฟัง
โอ้ โอ้ฟังเอาไว้ดูหนังโป๊ ไม่ได้มา
นี่ครับ
โอ้นี่อะแดปเตอร์นะ
ครับ
นี่อะแดปเตอร์เป็นแจ็ค เป็นแจ็ค ไม่ใช่ สามจุดห้า แจ็คเล็กนะ นี่ สองจุดห้า นะครับ นี่ก็ประมาณกี่โวลต์กี่วัตต์เนี่ย แกะเลยครับผมแกะให้ดู
นะครับ
เราจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ
อืม
มันมองไม่ค่อยเห็น